คำนี้เพลงอะไร
คำนี้เพลงอะไร
คำแรกนะครับใจ
ใจ
ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไม่วอกอะไรวะ
ไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่ใช่
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับ คำที่สองนะฉัน
ใจฉัน
เฮ้ย
มีแต่เธอ มีแต่เธอคน
ในหัว
เดียว
ในหัวกูก็คิดเพลงนี้เหมือนกัน
คำที่สามนะยังได้ไหม
ใจฉันยัง
เพลงนี้ดังนะดังมาก
ดังด้วยใจฉันยังไม่เปลี่ยนไป
มันเป็นตาเขา
ไม่ใช่เพลงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้แต่งเอง
คำที่สี่นะเหลือ
ใจฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอเป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอเบื่อไหนเธอจะกลับมา
ชื่อเพลงว่า
โอ้ยเฮียทีมเรามีปัญหาเรื่องชื่อเพลงกับคนร้องด้วยไอ้เฮีย
ฉันยังเหลือ ที่หนึ่งให้เธอ
ตอนนี้กูยังไม่รู้นะชื่อเพลงอะไรเลยตอนนี้
ชื่อเพลงขึ้นต้นด้วยคำว่าเผื่อ
เธอเสมอ เพื่อวันไหนเธอจะกลับมาของการชาลีใช่
เออ ใครรู้ก่อนคอมเมนต์ครับ
คอมเมนต์นะครับ
กว่าจะคมงมตั้งนาน
<laughs>